สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องอบสมุนไพรครับพี่น้อง อบสมุนไพรมันดีแบบใดครับ เจ็บขาปวดแอวเจ็บหลังเจ็บขาขาบวม ขาเหน็บขาชาครับ อบได้สบายบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง สมุนไพรเฮาสามสิบชนิด เอามาฟักรวมกันบดบดตำให้ละเอียด แล้วเอาเข้าในผ้าขาวครับพี่น้อง เข้าในผ้าขาวแล้วก็เอาไปตั้งบนไฟครับพี่น้อง เอาผ้าคลุมไว้เดี๋ยวให้อายมันขึ้นมาใส่ขาครับ เจ็บหม่องใดปวดหม่องใดพี่น้องเอ๋ยเอาใส่หม่องหันครับบ่ต้องย้านว่าบ่เซาครับเซาแน่นอนครับพี่น้อง อบแบบนี้อบแบบสูตรโบราณครับพี่น้อง ได้ดีขนาดเลย เจ็บหม่องใดปวดหม่องใดบวมหม่องใดเอาใส่หม่องหันครับพี่น้อง รับรองสองสามวันหายจริงครับบ่ได้หลอกพี่น้อง สมุนไพรเฮาดีอีหลีครับ สมุนไพรเป็นของโบราณโบราณที่พ่อแม่ปู่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดมาครับพี่น้องบ่เชื่อต้องลองครับพี่น้อง ว่าดีบ่สำหรับผมว่าดีจริง ๆ ผมลองมาแล้วครับนี่ได้สองวันครับ มื้ออื่นเป็นมื้อที่สามมื้อแลงนี่แหละครับมื้อแลงนี่แหละเป็นมื้อที่สามรับรองว่าหายแน่นอน ไม่ได้หลอก บอกกันตรงๆ